เรื่องย่อละคร ชีวิตเพื่อฆ่าหัวใจเพื่อเธอ วายุ ชายหนุ่มรูปหล่อทว่าเงียบขรึม หน้าฉากมีอาชีพเป็นบาร์เทนเดอร์ในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ซึ่งมีสุรศรีเป็นเจ้าของ แต่อาชีพเบื้องหลังของวายุนั้นแท้จริงแล้วก็คือ รับจ้างเป็นมือปืน ที่ทำงานภายใต้คำสั่งลับๆของสุรศรี จนกระทั่งวันหนึ่งวายุได้พบกับ ภาวรินทร์ หญิงสาวอาร์ติสต์ ผู้มีจิตใจงดงาม ภาวรินทร์ผู้ที่เปลี่ยนโลกจากความมืดมนให้กลายเป็นมีชีวิตชีวาอีกครั้ง วายุจำต้องปิดบังตัวตนเพื่อไม่ให้ภาวรินทร์รู้ความจริงว่าเขาคือมือปืน ขณะเดียวกันปัญหาใหญ่ในชีวิตรักของวายุนั่นก็คือ ธนทัศน์ นักธุรกิจใหญ่ผู้เป็นบิดาของภาวรินทร์ ที่ผู้เป็นพ่อของภาวรินทร์หารู้ไม่ว่าธนทัศน์พ่อของหญิงสาวคนรักคือศัตรูตัวฉกาจของสุรศรีผู้เป็นพ่อและเจ้าชีวิตที่สั่งให้วายุสังหารนั่นเอง